รางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมและวันดินโลก ห้า ธันวาคม สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ หรือ International Union of Soil Science หรือ ไอ ยู เอส เอส พบว่าความต้องการใช้ทรัพยากรดินมีเพิ่มมากขึ้น และการเสื่อมโทรมของดินเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางทั่วโลก แต่การถ่ายทอดความรู้ทางด้านดินให้แก่ประชาชนในประเทศต่างๆ ยังไม่เพียงพอ สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติมีความเห็นว่าควรมีวันดินโลกเพื่อให้สามารถเผยแพร่ความรู้เรื่องดิน ขับเคลื่อนกิจกรรมรณรงค์ สร้างความตระหนักถึงบทบาทและความสำคัญของทรัพยากรดินที่มีต่อความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติและสภาพแวดล้อมและความจำเป็นที่ต้องมีการอนุรักษ์และจัดการทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนได้อย่างเป็นรูปธรรมพร้อมกันทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์ดินทั่วโลกซึ่งเป็นสมาชิกของสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติประจักษ์ในพระวิสัยทัศน์และพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาทรัพยากรดินที่ได้รับการทดสอบทางวิทยาการว่าเป็นวิธีการที่เหมาะสมตามหลักวิชาการสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาและจัดการทรัพยากรดินได้เป็นอย่างดียังประโยชน์อย่างใหญ่หลวงในการแก้ไขดินปัญหาการอนุรักษ์ดินและน้ำการปรับปรุงบำรุงดิน ใช้ที่ดินได้อย่างยั่งยืน พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับทรัพยากรดินทรงเป็นทั้งผู้นำและยังทรงปฏิบัติด้วยพระองค์เองในการบริหารจัดการดินอย่างยั่งยืนการแก้ไขปัญหาดินด้านต่างๆเช่นการนำหญ้าแฝกมาปลูกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำและป้องกันการพังทลายของหน้าดินการจัดการดินเปรี้ยวจัดการจัดการดินเสื่อมโทรมและการปรับปรุงบำรุงดิน รวมถึงทรงริเริ่มให้ก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องดินและให้ราษฎรรู้จักการพัฒนาที่ดิน พระองค์ทรงมีความเข้าใจเรื่องดินเป็นอย่างดีทรงมีโทรสารที่มีเนื้อความเกี่ยวกับดินที่เหมาะสมทางการเกษตรและพระราชวินิจฉัยดินที่มีปัญหาในพื้นที่โครงการพระราชดำริต่างๆโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับการเกษตรและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนที่มีอยู่กว่า สี่พัน โครงการล้วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาและปรับปรุงดินทั้งสิ้น คณะกรรมการสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติมีความเห็นว่าวันดินโลกควรตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ เพื่อความเป็นสิริมงคลและสดุดีพระเกียรติคุณของพระองค์ ดังนั้นในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะผู้บริหารสหภาพเข้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม Humanitarian Soil Scientist พระองค์แรกและพระองค์เดียวของโลก และกราบบังคมทูลขอพระบรมราชานุญาตให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก รางวัลที่สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติเชิญมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายประกอบด้วย หนึ่ง เหรียญรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ด เซนติเมตร หนา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ด้านหน้าเหรียญมีตราสัญลักษณ์และชื่อสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ด้านหลังเหรียญจารึกพระปรมาภิไธยและชื่อรางวัลเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณ สอง ประกาศนียบัตรประกาศพระเกียรติคุณ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ Food and Agriculture Organization of the United Nations เอฟ เอ โอ ได้สนับสนุนและผลักดันการจัดตั้งวันดินโลก โดยต่อมาสหประชาชาติ United Nations ยู เอ็น ได้ประกาศรับรองวันดินโลก จึงมีผลให้กิจกรรมวันดินโลกอยู่ในปฏิทินการปฏิบัติงานของสหประชาชาติอย่างเป็นทางการ ซึ่งประเทศสมาชิกสหประชาชาติกว่า สองร้อย ประเทศ จะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองวันดินโลกพร้อมกันทุกปี